มาเจอเจอกับสจวตฟอร์สทีมครับวันนี้มาเปิดตัว ลาคูน่ากับอเมริกาเป็นเหยื่อตัวใหม่ครับผม ส่งท้ายปี ครับวันนี้ก็ มาเจอเจอกันว่าทีมงานสจวตฟอร์สเราจะมีผลงานสักกี่แต้มกัน ลุย
สวัสดีครับผม สวัสดีนะนะ ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็ ออกมาตีปลาช่อนนะครับ แล้วก็ ตัวเหยื่อใหม่ของนาเบนะครับ ตัวนี้จะเป็นอเมริกาฟอร์ส ตัวนี้จะเป็นลากูน่านะครับ เหยื่อผิวน้ำนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะมา ลอง test กันครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าสนใจ ก็นี่นะครับ เดี๋ยวผม อตอนนี้ สินค้ายัง อยู่ในไต้หวันอยู่นะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวคาดว่าน่าจะ อีกไม่นานน่าจะทำขายส่งที่ประเทศไทยนะครับ ตัวนี้ เป็นของค่ายของนาเบนะครับ ตัวนี้ อเมริกาฟอร์สกับลากูน่านะครับ เดี๋ยววันนี้เรามา test กัน ก็อย่าลืม นะครับฝากช่องผมด้วยนะครับ อาร์ อาร์ Channel นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะพี่ๆน้าๆนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ สีส้มนะครับ ไปลุย โหดจริง เมื่อกี้ไล่กัดเดี๋ยว หญ้าเยอะ หญ้าเยอะนะครับ เมื่อกี้ไล่กัดอยู่ตรงนู้น กัดแล้วกัดแล้วกัดแล้วนะครับกัดแล้ว นี่ครับ โอ้โหมีไซส์ตัวนี้ ไซส์ใหญ่ด้วย ออกแล้วครับ ติดใจแล้ว พยายามลากขึ้นมาให้ได้ เต็มคำอยู่แล้วครับ ต้องได้ลงนะครับ ต้องได้ลงนะครับงานนี้ เมื่อกี้ไล่กัดอยู่สองสามไม้นะครับ เสร็จเลย ไล่กัดอยู่สองสามไม้เรียบร้อยครับตอนนี้ ยาเยอะไปหน่อยครับ กัดโหดนะครับตัวนี้ ต้องลุยน้ำเข้าไป สุดยอดเลยนะนะ ยาเยอะไปหน่อยครับ นู่นหลุมตรงนู้นนะครับ ตีไปสามไม้กัด เรียบร้อยครับตัวนี้ ไซส์สวยครับตัวนี้ ติดจ้า เต็มคำครับ อเมริกา ตัวนี้เป็นอเมริกานะครับ สี สีส้ม นี่ครับ ไซส์สวยครับนะนะครับ นะครับ เต็มคำครับ ไปสามไม้เรียบร้อย ลำบากนิดนึงนะครับ ไซส์สวยครับ ดึงมาก็ติดหญ้าไป อเมริกาฟอร์สนะครับตัวนี้สีส้ม ตีไปสามไม้เรียบร้อยเลย นี่ นี่ครับ ใสสวยครับตัวนี้ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย จะติดอีกนะครับ มาแล้วครับ ต้องลงไปเอาอีกแล้วครับนั่นนะ นู่นนะครับตีไม้ไม้แรกก็ ซัดเลยครับ มองไม่เห็นเหยื่อเลยครับกัดไป กระชาก ชากลงไปเลย กระชากเหยื่อ นู่นนะครับหมายนู่นตีไปมองไม่เห็นเหยื่อเลยครับ เห็นกัดก็เลย ดึงวัดสวนเลยครับ ลงมาเอาอีกแล้วครับ ตัวนี้ ไซส์สวยครับ กัดอยู่ตรงนู้นมองไม่เห็นเลย สวยครับสวยไซส์สวย เต็มคำครับ กินอะไรด้วยเนี่ยกินปลาด้วย ปลาแล้วกัดเหยื่อต่อครับ อเมริกาฟอร์ด เต็มคำครับสีส้มอีกแล้ว เอาไม่ขึ้นครับ เอาไม่ขึ้นจริงๆคนคนก็ไม่อยากขึ้นนะ ผลงานของนับเบิร์ดครับ
สองมือเลยนี่ สองมือเลยนี่ ยังไงกับใครแตกก็ดอกไป
นี่ครับ
โอ้นายโจกก็ได้ตัวไงใช่ปะ
โอ้ ไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่ระวัง
สุดยอดครับผม
นี่ครับสีอะไรครับ นางฟ้านี่ครับนับเบิร์ดยอดครับ
รอดตายแล้วครับผม
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ น่าจะ สองกว่า